อีกสักหนึ่งเดือนอ่ะลองเปิดใจดูนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาลองเปิดใจดู อืม คนที่จะเข้ามาค่ะ จะเป็น เอ่อพลังงานเดียวกับคุณเนาะเหมือนกัน เอ่ออาจจะเป็นคนผิวขาวนะคะ แล้วก็ ตังกวาว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีการเป็นคนเป็นคนแบบดูดูคลีนอะดูสะอาดสะอ้าน ดูแบบ แล้วก็ดูแบบเป็นคนอาจจะไปทางธรรมหรือว่า เอ่อเรียกว่ามีศีลมีธรรมอ่ะเป็นคนบริสุทธิ์ยุติธรรม เป็นคนสะอาดอ่ะสะอาดกายสะอาดใจอ่ะแล้วก็เอ่อ เป็นคนที่ถ้าจะมีการสื่อสารอะไรแบบเนี้ยจะสื่อสารชัดเจนนะ เพราะว่าขึ้นเป็น flash card สีสีโทนฟ้าด้วยเนาะอืมจะมีการสื่อสารชัดเจนจะได้ทำให้คือต่างคนต่างเป็นตัวเองอะนะคะ